นนท์ยังจำได้อยู่ไหมว่าลินเป็นแฟนของนนท์อะ
ลิน พอเลย นนท์ไม่อยากคุยเรื่องนี้ นนท์เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเหรอ นนท์เหนื่อยเหรอ แล้วนนท์คิดว่าลินไม่เหนื่อยเหรอ นนท์เคยรู้บ้างไหมว่าลินต้องพยายามมากแค่ไหน ลินต้องอดทนมากแค่ไหนที่ต้องเห็นนนท์คิดถึงแต่เดีย ลินพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างให้เหมือนเดียเพื่อแค่หวังว่านนท์จะสนใจลินบ้าง
นนท์ไม่เคยรู้อ่ะ
ไม่รู้ดิ นนท์ไม่มีทางรู้เลย เพราะนนท์ไม่เคยเห็นลินในสายตาเลย ชีวิตของนนท์มันมีแต่เดีย หายใจเข้าออกนนท์ก็คิดถึงแต่เดีย
ลินไม่ใช่
ลินมันไม่มีค่าเลยนะสำหรับนนท์ใช่ไหม
ลินไม่
ลินมันไม่มีค่าเลยลินมันไม่ทำตัว
ลินหยุดลินหยุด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 
ได้เลยใช่ไหม
ลินหยุดทำอะไรบ้าๆแบบนี้ลินหยุดหยุดหยุดลินหยุดหยุดลินหยุดได้แล้วหยุดลิน หยุด
นนท์บอกลินทีได้ไหมว่าลินต้องพยายามอีกมากแค่ไหนแล้ว
ลินอย่า
นนท์ถึงจะรักลินบ้างอะ
ลิน ลิน ลินฟังนนท์นะ ทุกอย่าง ลินคิดไปเองทั้งหมดเลย นนท์รักลินที่ลินเป็นลิน ไม่ใช่รักลินเพราะว่าลินเป็นเหมือนเดีย ลินทำแบบนั้นน่ะ มันไม่มีประโยชน์เลยนะ
ไม่มีประโยชน์เลยเหรอ นี่ลินทำทุกอย่างมันไม่มีประโยชน์เลยเหรอนนท์
ลิน
นี่ลินพยายามทำทุกอย่างมันไม่เคยมีประโยชน์เลยเหรอนนท์
ลิน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ลินจะพิสูจน์ให้นนท์เห็น ว่าลินรักนนท์มากแค่ไหน ว่าลินทำเพื่อนนท์ได้มากแค่ไหน
ลิน ลินไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้นละ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำละ เพราะนนท์ไม่อยากรับรู้อะไรต่อไปละ
ความรักที่ดีๆมันคงจะมีใช่ไหมรักที่ทำให้สุขทั้งหัวใจฉันต้องทำฉันไร จึงจะเข้าใจในความรักต่อให้โดนน้ำแหลมคมทิ่มแทงก็แกล้งแสดงว่าไม่เป็นไร หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ